เอาละทุกคนวันนี้อยู่ใน pillar chase ทู กันอีกเช่นเคยนะ วันนี้มาเล่นตัวละครที่มีชื่อว่าอาโอนิหรือว่าไอเบะม่วงนั่นเอง เห็นอย่างนี้นะ skill โกงนะเว้ยทุกคน skill โกงจัดเลยแหละ skill Oni Vision นั้นโกงจริงนะทุกคน ตาแรกขอให้เป็นเถอะ ผมไม่ค่อยมีดวงที่จะเป็นปีศาจเท่าไหร่นะ ขอให้ได้เถอะขอให้ได้เถอะ ตาแรก ได้ไหม โอ้ โอเคมา ได้เป็นสักทีนะ ใช้ skill Oni Vision เพื่อเป็นการเปิด map อยู่ตรงนั้นกันเยอะเลยนี่ เอ๊ะ ทำ quest กันเหรอ ทุบ ทุบ โอ้ติดติด วิ่งไปไหน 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 ทำ quest ทำ quest แล้วทุบ ทุบ stamina ลดเร็วจังวะ ไอเอานี่ ทุบ เออ เออ อีกตัว อีกตัว ไปไหน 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 ทุบ โดน โดน ทุบ ทุบ โอเค อีกครั้งเดียว อีกครั้งเดียว ทุบ อ้าวงำนำนำ อืม แน่เลย ด้านนี้ด้วยนะ เออ เออ แปลงร่างเป็นไอ้หัวโล้น นี่ วิ่งหา วิ่งหา ตรงนี้ไม่มี อีกจุดหนึ่งมันน่าจะเกิดอีกจุดหนึ่งนะ อันที่จริงน่าจะเปิด Oni Vision ก่อนนะ แล้วก็ค่อยแปลงร่าง เออ ตรงนี้มีไหม ยังไม่มี นั่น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 ว่าไงเพื่อนว่าไงเพื่อน เราคนดี เราคนดี ว่าไงเพื่อน เพื่อนเพื่อนว่าไง ว่าไง เราดีเหมือนกัน เราดีเหมือนกัน ปุ๊บ เปิดตัวนี้วิชั่นเลย เพื่อเป็นการเพิ่ม stamina ทุบ ทีนึง ทุบ นั่นนั่นนั่นไอ้ลุ้นไอ้ลุ้น แปลงร่างเป็นไอ้หนุ่มคนนี้ ไหนลุ้นว่าไงเพื่อนเราไงเพื่อนเราเราดีนะเราดีนะเฮ้อเลือดน้อยอยู่เลยเนาะ แบบนี้ก็สวยดีเอาเอาทีวีแมนไททันทีวีแมนทุบ ทำไมไม่ไปหาสกิปปี้วะเฮ้ยเฮ้ยต่อยต่อย อู้ อ่ะอ่ะทุบ ยำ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 อีกคนนึงอีกคนนึง ม่วงม่วง ตัวสีม่วง ไปไหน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  สีม่วง ตัวสีม่วง งำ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 
Vida mortal. Ela
เอาอะทุกคน ตานี้ได้เป็นกับอิงเฟลด้วย แปลงร่างเป็นไอ้หมอนี่กันแล้วกัน นั่นมันเจ้า กอบบินกอบบินแดงนั่นมันกอบบินแดงในดอนนี่หว่า ตามไปตามไปตามไม่เหนื่อย สวัสดีเพื่อนเราเราดีนะเราจะมาทำ quest ด้วย มันมันจะรู้เลยว่ะงั้นก็เปิดเผยร่างที่แท้จริง แกรู้ร่างที่แท้จริงของฉันแล้วก็ ข้าจะเปิดเผยร่างที่แท้จริงอ่ะเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเหนื่อยเหรอ ทุบ อ่ะทุบ ยำยำยำตามอิงเฟลไปทุกคน ช่วยอิงเฟลไล่นะอิงเฟลมันเดินช้าวิ่งช้า โอ้งั้นก็มีอีกคนหนึ่ง ไปไหนไปไหนไปไหน เดี๋ยวผม เลือกตามไปนั้นไปดีกว่า เดี๋ยวให้อิงเฟลจัดการไปอิงเฟลน่าจะจัดการได้นะ ไม่ชอบเลยเอานี่แบบ stamina ลดเร็วแบบโคตรๆแล้วมาทำอะไรห้องน้ำเนี่ยคิดว่าจะหลบได้หรือวะ หนีไปไหนจะหนีไปไหนผีหลอกวิญญาณหลอน เฮ้ยเชี่ยแม่งเพิ่งดูเวลาเหี้ยสิบวิแล้วชิบหายละ เฮ้ยมึงมานี่มึงมานี่ โอเค ยังดี อิงเฟลจัดการได้ค่อยโอเคฮู้ นี่ หล่อทั้งสองคนเลย เอาละ ตาสุดท้ายของคลิปนี้ เอาคนด้านล่างก่อน เดี๋ยวจะแปลงร่างเป็นไอ้คนผอมๆนะ มันจะได้ไม่รู้ นี่ นี่ เป็นด่านนี้นะ ง่าย ด่านนี้ง่าย ด่านนี้มันยุคค่อนข้างง่ายก็จริงนะ แต่ว่า ผีมันก็แบบ ดักง่าย มันมันจะลงล่าง มันจะจู้แบบลงล่างอ่ะ เห็นไหมเห็นไหม โดนไปโดนไปเมื่อกี้ นั่นนั่นเจ็บแขนแล้ว เจ็บแขนแล้ว ถือถือถืออะไรถืออะไร นี่ มาให้กินซะดีๆ รอ skill โอนิวิชั่น อยู่ไหน โอเค อยู่ด้านล่าง วิ่งไปหาเลย เอาไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้วอ่ะทุบ เอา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 หมุนไหมหมุนหมุนหมุนทำไม เออหมุนทำไมห้าสิบวินาทีที่ผ่านทำไมวะ ไอคนนี้มันจู๊เก่งด้วยนะ เดี๋ยวไปดักข้างหน้ามัน อาจจะเอ๋ตัวเอง อาทูออกไม่โดน โอ้ เหนื่อยอีกละ มันก็เหนื่อยมันก็เหนื่อยทุบ โดนไหมวะ ทุบ เออ อืม เฮ้ยชนะแล้ว เอาล่ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ